สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูชื่อคุณครูพัชรินทร์กฤษณสุคน สอนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องมาตราตัวสะกดค่ะนักเรียน มาตราตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกด คือพยัญชนะที่ประสมอยู่ข้างหลังสระ ออกเสียงรวมกับสระนะคะ มีทั้งหมด 8 มาตรา คราวนี้เราจะมาดูตัวสะกด เช่นตัวสะกดคำว่าจานนะลูกนะคะ จอจานนี้คือพยัญชนะต้นนะคะ สระนี่คือสระอา มาตราตัวสะกดคือนอหนูก็คือมาตราตัวสะกด มาตรากลนั่นเองนะคะ คราวนี้เราจะมาดูมาตราตัวสะกดแต่ละมาตรากันนะคะ กลุ่มแรกเป็นมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียวนะคะ ที่มีตัวสะกดตัวเดียวมีมาตรากง นี่คืององูสะกดนะลูกนะคะ มาตราเกยยอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ มาตราเกอวอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะ และมาตรากลมมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ สี่มาตรานี้มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวค่ะนักเรียน ต่อไปเป็นมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดหลายตัวนะคะ มาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดหลายตัวนะคะ นักเรียนมีมาตรากกนะคะกอไก่ตัวสะกดนะคะ มาตรากดนะคะดอเด็กนะคะ มาตรากลนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ และมาตรากบบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ คราวนี้เราจะมาดูแต่ละมาตรากัน อันดับแรกนะคะ นักเรียน เรามาดูมาตรากก มาตรากกในที่นี้มีตัวสะกดมีตัวกอไก่ค่ะนักเรียนกอไก่นะ ขอไข่ คอละคัง คอควายค่ะ มีตัวสะกด4ตัวนะคะ คราวนี้เราจะมาอ่านคำในมาตรากกกันนักเรียน คำในมาตรากกนะคะอ่านพร้อมกันค่ะ ชอเอือเชื้อไม่โทเชื้อ ลอโอคอโรค คอควายออกเสียงเหมือนตัวกอไก่สะกดนะคะ อ่านว่าเชื้อโรคนะคะคำต่อไป ปรอะประ มอุขอมุก อ่านว่าประมุก ขอไข่แต่ออกเสียงเหมือนตัวกอไก่สะกดนะคะ ต่อไปเรามาอ่านคำในมาตรากฎกันนะคะ นักเรียน มาตรากฎหรือแม่กฎนี้นะคะ มีตัวสะกดทั้งหมด 16 ตัวนะคะ มีมากที่สุดในจำนวนมาตราตัวสะกดทั้งหมดนะคะ มีตัวดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอปตัก ถอฐาน ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า ต่อเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสลา สอฤาษี และสอเสือนะคะ ต่อไปเราจะอ่านคำมาตรากฎหรือแม่กฎนะคะ อ่านสิคะลูก ปรอาปรากโอดอกดอ่านว่าปรากฏนะคะ ต่อประตักออกเสียงเป็นนอเด็กนะคะนักเรียน คำต่อไปค่ะ อ่านว่าตรออัวจอตรวจ สอบสอบอ่านว่าตรวจสอบค่ะ ไปมาตราต่อไปนะลูก มาตรากลหรือแม่กลนะคะมีตัวสะกดมีตัวนอหนูลอลิง รอเรือ ลอจุลา นอเนน นะคะ ยอหญิงค่ะ ต่อไปเราจะอ่านคำในมาตรากลกันนะคะ คำในมาตรากลนะลูก อ่านพร้อมกันค่ะสอโองอสง สออารอสารอ่านว่าสงสารรอเรือออกเสียงเป็นนอหนูนะคะ ต่อไปคำต่อไปค่ะลูกคำว่า วออิยอวิน ยออานอยานอ่านว่า วิญญาณนะคะยอหญิงและนอเนนออกเสียงเป็นตัวนอหนูค่ะลูกต่อไปมาตราต่อไปนะลูกมาตรากบหรือแม่กบนั่นเองมีตัวสะกดมีตัว บอใบไม้ฟอฟัน พอพาน ปอปา พอสำเภานะคะคำเหล่านี้ออกเสียงเหมือนตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะลูกมาอ่านคำมาตรากบกันนะคะคำในมาตรากบมี คำว่า คอเอาเขาลอโอพอรบ อ่านว่าเคารพนะคะพอพานออกเสียงเป็นตัวบอใบไม้สะกด ต่อไปคำว่า คออำคำสออาปอสาบนะคะอ่านว่าคำสาบปอปาออกเสียงเหมือนบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะเติมคำมาตรากกมาตรากดมาตรากลและมาตรากบนะคะเอาดูซิมาตรากกคำแรกคำว่าอะไรนักเรียนแตกอะไรลูกแตกแยกนะขนมอะไรเอ่ยนักเรียนคิดเองนะลูกเชื้ออะไรคะอันนี้เป็นการบ้านนะคะต่อไปมาตรากดหรือแม่กดนั่นเองคำแรก ตรวจอะไรคะลูกตรวจสอบสั่งอะไรคะ นะสังเกตไปทำมาเองนะลูกต่อไป นะคะมาตรากลสงอะไรลูก สงกรานต์นะสั่งอะไรคะ นะไปทำเองสั่งสอนลูกไปทำเองนะ ต่อไปมาตรากบมีคำว่ารอบอะไรคะ รอบคอบพับอะไรลูกเรียนรู้ไหมคะ นะทำเองนะลูกพับเพียบนะคะไปทำเองที่บ้าน ให้นักเรียนเป็นเด็กดีนะลูกเชื่อฟังผู้ปกครองนะคะเขียนหนังสือสวยๆก่อนออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะล้างมือบ่อยๆค่ะเจอกันครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ